สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำวิธีเปิด Dark Mode ใน Facebook มาฝากนะคะ เผื่อว่าใครเบื่อพื้นหลังสีขาวแล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นธีมสีดำบ้าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิด Dark Mode กันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการเข้าไปใน Facebook ก่อน หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดไอคอนเมนูซึ่งเป็น 3 ขีดอยู่ด้านล่างขวามือค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆมากมาย ให้ไล่มาที่เมนู Setting and Privacy นะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่า Dark Mode ค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยปุ่มมันจะอยู่ที่เครื่องหมาย off นะคะ ถ้าพื้นหลังเป็นสีขาวเนี่ยปุ่มมันจะอยู่ที่เครื่องหมาย off ให้เราเปลี่ยนเป็น on ค่ะ ให้เราคลิกที่ on นะคะ พอคลิกที่ on ปุ๊บเนี่ย พื้นหลังก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำทันทีเลย เพียงเท่านี้นะคะ Facebook ของเราก็จะเป็น Dark Mode แล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบพื้นหลังสีดำนะคะ ทำตามขั้นตอนได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ